เปิดตัว Sharp AQUOS Sense สิบ จอ OLED ที่สว่างสวยและประหยัดพลังงาน กล้องถ่ายภาพ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน mAh ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท เปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่ของ Sharp ที่มีคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจ Sharp ได้เปิดตัว AQUOS Sense สิบ อย่างเป็นทางการในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมายมาดูกันว่า Sharp AQUOS Sense สิบ มีอะไรบ้างที่ทำให้เป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจอย่างยิ่ง AQUOS Sense สิบ ได้รับการอัปเกรดจากรุ่นเก่า AQUOS Sense เก้า ที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ และมีการปรับปรุงในด้านสเปคและคุณสมบัติที่น่าสนใจมากมาย ในด้านสเปค AQUOS Sense สิบ ได้ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร ซึ่งมี ซี พี ยู แปด คอร์ที่มีความเร็วสูงสุด สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากรุ่นเก่า และ จี พี ยู ก็มีความเร็วสูงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงในการประมวลผลด้วย เอ ไอ ที่เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม ทำงานรวมกับแรมความจุสูงสุด แปด จี บี และ Storage ความจุสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก จี บี ทำให้สมาร์ทโฟนนี้มีประสิทธิภาพที่ดี และสามารถรองรับการใช้งานเกมหรือแอปพลิเคชันที่ใช้พลังงานมากได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านหน้าตัวเครื่อง Sharp AQUOS Sense สิบ ได้รับการติดตั้งแผงหน้าจอ OLED แบบ Pro ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ที่ให้สีสันสดใสมากกว่าและประหยัดพลังงานมากกว่า และมีความละเอียด Full เอช ดี ที่รองรับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ทำให้การแสดงภาพเคลื่อนไหวของภาพนุ่มนวลมากขึ้น พร้อมกับปรับ refresh rate ได้หลายระดับสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์และมีความสว่างสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย nits AQUOS Sense สิบ ทำงานบนซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ Android 16 และมีแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน mAh ที่รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ สิบ ชั่วโมงจากการชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านคุณสมบัติทางการถ่ายภาพ AQUOS Sense สิบ ได้รับการติดตั้งกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบจุดสาม ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ช่วยยกระดับคุณภาพการถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่นการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสอง และ เอ็น เอฟ ซี ระบบตรวจจับใบหน้าและลายนิ้วมือ ลำโพงคู่ ฟิลเตอร์ภาพ แปด แบบ และมาตรฐานความทนทานเกรดกองทัพ เอ็ม ไอ เอส ที ดี แปดหนึ่งศูนย์ เอช และมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ไอ พี เอ็กซ์ แปด และ ไอ พี หก เอ็กซ์ ที่ช่วยป้องกันตัวเครื่องในน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรนาน สามสิบ นาที และป้องกันฝุ่นโดยสมบูรณ์ Sharp AQUOS Sense สิบ จะเริ่มจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมสีตัวเครื่องที่ต่างกัน หก เวอร์ชัน ซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท หก จี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี และ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท แปด จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี นอกจากนี้ Sharp ยังมีแผนขยายการจำหน่าย AQUOS Sense สิบ ไปยังไต้หวัน อินโดนีเซียและสิงคโปร์ในเร็วๆนี้ แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น มีความน่าสนใจอีกมากมายที่รออยู่ใน Sharp AQUOS Sense สิบ คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนนี้มีคุณสมบัติที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ มาแบ่งปันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Sharp ด้วยนะ